ลงใต้ไปที่จังหวัดนราธิวาสนะครับคนร้ายจุดระเบิดจุดระเบิดนะครับแต่ว่าเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะฮะกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเป๊ะครับ กล้องวงจรปิดที่สถานีรถไฟรือเสาะครับจับภาพนะครับผู้ต้องสงสัยสองคนขี่รถวนอยู่สองรอบบริเวณจุดที่วางระเบิดแสวงเครื่องผ่านไปได้ไม่ถึงนาทีครับระเบิดบึ้มอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
อื้อฮือ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเช้าที่ผ่านมานะครับตำรวจสภ.รือเสาะจังหวัดนราธิวาสรับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายนะครับลอบวางระเบิดที่บริเวณริมกำแพงรั้วหลังฐานปฏิบัติการของหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาสที่ยี่สิบเอ็ดซึ่งตั้งอยู่บ้านบาเละตำบลรือเสาะครับตำรวจนะครับไปนะฮะไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้แล้วก็ทำลายวัตถุระเบิดอโนไทยและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาสรวมทั้งกำลังทหารอีกจำนวนหนึ่ง พอไปถึงจุดดังกล่าวพบว่าบริเวณริมกำแพงข้างถนนครับซึ่งเป็นจุดที่คนร้ายลอบวางระเบิดถูกอานุภาพของระเบิดทำให้รั้วปูนและกำแพงน่ะพังเสียหายพบเศษชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายประกอบใส่ไว้ในถังก๊าซปิกนิกหนักยี่สิบกิโลกรัมตกกระจายเกลื่อนพื้นฮะพงหญ้าริมทางโน่นไปถึงตรงโน้นน่นเจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่บริเวณที่เกิดเหตุนะฮะ มีประแจเบอร์หนึ่งหรือจุดสับรางก่อนออกจากสถานีนะฮะจนสามารถบันทึกพฤติกรรมพฤติการของคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้เป็นผู้ต้องสงสัยสองคนครับใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะนะฮะคนขี่เป็นผู้ชายแต่งกายด้วยเสื้อและกางเกงขายาวสีดำส่วนคนซ้อนท้ายลักษณะคล้ายผู้ชายนะฮะแต่อำพรางด้วยการแต่งกายเป็นผู้หญิงหรือเปล่าในชุดกางเกงออกเหลืองๆหน่อยแล้วก็มีผ้าคลุมศีรษะสีออกส้มๆนะฮะขี่รถวนไปมาสองรอบแล้วก็ผ่านจุดวางระเบิดข้างกำแพงไปประมาณหนึ่งนาทีแล้วระเบิดก็ดังสนั่นหวั่นไหวอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นและได้ยินไปเจ้าหน้าที่คาดว่าทั้งสองคนนี้แหละนะน่าจะเป็นคนร้ายที่เอาระเบิดแสวงเครื่องเนี่ยมาวางนะครับเนื่องจากถนนสายนี้เนี่ยมีชาวบ้านผ่านไปมาเป็นจำนวนมาก
อืม ค่ะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายอาจจะเป็นนะฮะ
นี่
ชุดเดียวกันกับที่เคยลอบวางระเบิดทหารพรานกรมทหารพรานที่สี่สิบหกตอนคุ้มกันพระสงฆ์จำได้ไหมที่เดินบิณฑบาตตรงนี้เนี่ยเนี่ยฮะนี่ภาพเหตุการณ์วันนั้นเลย
ค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยแล้วก็ระเบิดขึ้นอืม
นะครับ ที่รือเสาะเมื่อสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาเนื่องจากพฤติการคนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายอำพรางตัวเป็นผู้หญิงเนี่ยมันเหมือนกันเลยครับเดี๋ยวจะขยายผลติดตามตัวให้ได้ครับ
อืม ค่ะ